สบายดีพี่น้องโอ้ยหนาวหนาวหนาว
สบายดีเด้อ
ป้าพี่น้องปีนี้จะมาหนาวกระดอกกระเดีย
หนาวเลยที่หนาวแท้
หนาวหนาวบัดเดียว
เออ
หนาวมื้อนี้แหละกระเดียกระดออะไรมื้อนี้นะ
เอา ของผักมาแต่สวรรค์
แม่หมอนก็ฮักกันมาแต่แก่งกะเบาพี่น้องป้าหนาวแท้นะว่า
เขาเห็นจะจมยากเขาเห็น
มันรถเจ้ขาว
เห็นจะจมยาก
จงไว้ให้อีแม่กินนะ
แม่น้อยแฟมิลี่เข้าสวรรค์เลยสุเพิ่นนะ
อืม
แต่ยังบ่ได้มาเข้าสวรรค์ต่อ
เราไปเวียกเราคอยโทรหาเราแล้ว
เราไปเวียกแล้ว เขาอยากอยู่เขาบ่เห็นเขาขายในหลัก12อ่ะมันขายแล้วเดี๋ยวนี้มีขายแล้วเนาะ
มีแล้ว
มีอยู่
เออ
ในอันมัน
มีอยู่สองสามห้าน
อยู่ในต้นเฮาปีนี้บ่ดกเนาะ
เอานี่แล้วบ่ตกแล้ว ยังบ่เป็นอยู่แม่นบ่คะ
เป็นแล้ว
เป็นแล้วบ่
มันก็เป็นหมากหนึ่งสองหมาก
มามามาพี่น้องกินขนุนนำกันกินหมักมี่เด้อ แซ่บๆนางอ้นซื้อมาฝากแม่
หมากกระทันนะ ซื้อมาให้อีแม่กิน
เฮ้ยภาษาชื่ออย่างเนาะไปฝากไอ้แม่ว่ะ เขาเห็นอยู่ว่าบักมีว่าอีแม่เราจมยาก
มากินหมักมี่
อืม หาหาว่าหาไปฝากเธอ
ไปสวรรค์ยามใดบ่เห็นเขาขายจักเทื่อ
เฮาว่าจะเอาเมียงโคนนางน้อยบอกอีแม่เราบ่กินดอก
เออเอานี่ดีแหละ เดี๋ยวคนบ่อยากอ่ะ
สั่งกับน้ำหวานเท่านั้นแหละ
บ่หวานบ่เอา
หมากไม้
เขากินเบื่อได้ไปได้ทำหวาน
หมากไม้หมากแอปเปิ้ล
หวานเขาบ่กินแล้วหวาน
หมากแอปเปิ้ลหมากส้มหมากเกลี้ยงค่ะแหล้วไอ้แม่
ไปกินผู้เดียวไป
อืม
มาเกี่ยงมาใหญ่อะบ่ โล70
หมากเกลี้ยงต้องหน่วยใหญ่อีกได้เนาะ
น้อยบ่หวานมันสม เปลือกมันบางๆ เกี่ยงสมก็บ่อยาก
เพิ่นเมื่อบ่ได้พี่น้องเพิ่นหนาวเพิ่นนอนพี่
หนาวนอนเฉยแล้วมันเมื่อหนาว หนาวแห้ง
มื้อเช้าต้อง เพิ่นโทรมาแล้วลูกชายเจ้าข้อยบ่ได้รับ ข้อยคร้านเว้านำเพิ่น
ต้องหักอ่ะ
<laughs> ข้อยบ่ได้รับ บ่แม่นว่าตั้งใจบ่รับดอก
เท่าคนเราไปลากเนี่ยเลยซื้อเท่ามาสิลากเท่า
บ่ได้ยิน คือบ่เอามาลาบพี่
มื้ออื่นมา เอาเท่ามาลากเถอะ
ให้น้อยขี่รถมาเอาเหรอ
ส่งนางลุง
มะเขือมะแข้ง
ไปไปสิไปส่งนางลุงแล้วเขากลับมาแล้วเขาเอามาเลยไปส่งนางลุงกายไปเอากลับมาเลย
เออส่งนางลงคงเฮียนแล้วก็เจ้าก็มือเอาเลย เอาเท่ามะเขือมะแข้งแม่ซื้อนะ เอามา
มะเขืออยู่พี่ก็มี
ฮะ
มะเขือตัวเย็นก็มี
นี่บ่เออเขามีแล้วบอกมามะแข้งเอามาไม่ซื้อมะแข้งนะ ผักหอมผักแฮม หอมป้อม
หอมป้อมพี่ก็มีอะไร
โอ้ยแม่ผักหอมอยู่นี่มันจะเหลืองที่เบิดแล้วฮะ
เอ้อ
จะซื้อมาเป็นมัดเป็นมัดฮะ
ข้อยบ่ได้กินข้อยกินผักหอมบ่ได้
เป็นมัดอะไรก็มัดอยู่หั่นเลย
เป็นมัดหันแล้วไปแกงหันแล้วเป็นมัดเขาเบาแล้ว
อยู่ในนี่ฮั่น ในตู้ข่อยนี่
โจจะซื้อมานะแม่
อันนี้
มันจะเหลืองทิ่มหมดแล้ว
มันแบบ
อืม
นี่ในตู้พี่
เอาผัวเจ้าประเทศกินยังบ่สัก
บ่บ่ได้เฮ็ด
โอ้
เฮาก็บ่ได้เฮ็ด
กระลำน้ำกันปะ
อือกะลำนำเฮา เฮากินหยังเขาก็กินอันนั้นได้ไหม มันกินต้มจืดก็กิน
แล้วให้ซื้อเห็นยังสัก
ไผให้เจ้าซื้อ
เจ้าได้ให้คนซื้อต้นหอมมา
เบิ่งบ่ได้ข่อยบ่ได้เว้า
ไม่บ่เบา
เฮ้ยเฮ้ย
ซื้อผักหอมมาในเด้อ แล้วกันซื้อหยังแหน่มื้อนะฮะ เพิ่นสั่งข่อยนะ ซื้อข้าว10 โล
ซื้อผัก
ครับ ผักกะหล่ำ
เต้าหู้
ข่อยเอาให้ได้ผักเขาเจ้านะแม่
ผักกาดขาว ผักอิหยังอีก เออแล้วนะ
อืม
เราว่าเพื่อนมาจะฝากแนวซื้อนะเราทบทวนว่ามันมีผักหอมอยู่ในห้าง
เขาบ่จักมันข้างอิหยังวะ จัก
อ้าว
ไปกันไหลเนาะ มา กินเจ้าบ่
<laughs>
ก็
ลืมนะแม่เนาะ
ลูกมาจื้อแม่มาจื้อวันนี้
ลืมรถ ไม่ได้บอกแล้ว
ก็ลืมเลยนะ ไปยังเหลือน่ะ
อืม ลืมไปแล้ว
ให้ก็ได้เบิดได้มื้อนะ ยังก็ได้ ให้ยังก็ได้
โอ้หายเบิดพอแห้งแล้วบ่ได้มี
บ่ได้ให้มันได้หมดแล้ว
อืมบ่ได้มี
อะไรลืมแล้ว
อืม
ไอ้มันบ่ให้ข่อยมันบ่จืนบ่ให้ข่อยก็แล้ว ก็มันอมแม่แล้วแหละบ่เชื่อ
ไม่แล้ว
บ่ไปจดยังไว้
ข่อยจะเป็นหนี้เจ้าพี่บ้าบ่ บ่มีแม่โทษแต่ผักหอมมาแล้ว <laughs> เจ้าซื้อมา10,000
ไปซื้อผักนั่นนี่40,000เนาะ
เออ40จ้ะ
เราจื้อแล้ววันนี้
เออ กะหล่ำ ผักกาดขาวนะ
อืม
มักเพชรบ่ยังไง
ผักกาดขาวมีใช่บ่
มักเผ็ดบ่มี
มีบ่ผักกาดขาว
มีผักกะหล่ำ
ผักกาดขาวก็มีซื้อ
ถุงหนึงเดียวเนาะจะซื้อเออแม่นแล้วแม่นแล้ว
ถุงหนึ่ง กะหล่ำหัวหนึ่ง
อืม
มันก็ยังเป็น40นะมื้อนั้นนะ
40,000
ผักโตเฉพาะผักหอมนะก็แม่นนะอันโตเฉพาะกะหล่ำกับอันผักกาดขาวนะก็ซาวแล้ว
อืม
มาผักหอมนะก็10อีก 30 อีก10,000จักอีหยังเริ่มจื้อบ่จื้อ
อืมอืม
อืม
มื้อเฮาบ่ได้เต้าหู้ฮะ
อืม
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 ไอ้10,000นี่บ่จื้อบ่ฮู้หยัง
เป็นหยังเหรอ
เขาคิดอยู่
กระมักเพชร
บ่มี
อืมเอาไว้สั่งเพชรแม่
บ่สั่งมาเผ็ด
มันมีอีกอย่างเจ้าฮู้อีกอย่างเลยเนาะ
มะนาว บ่
อืมบ่สั่ง
อืมมะนาวของเขาแล้ว
พอร้านละ30,000
บ่
เอาลุดอยู่เรื่อย
40
30
40เขาจื้อแต่ว่าเขายัง40เด้อเขาบอกเลย เขาจื้อไว้ว่ายัง40
ยังละ10,000เอา
แต่ก็มันบ่จื้อ บ่ซื้อหยังนะเขาจื้อ
หยังวะ
ข่อยพันเห็นอีกุ้งไหม
เอาอีกแหละ
พันเห็นอีกุ้งว่ามันหัน หน้าตางามสดใส กอดอยู่กับผัวมัน หักกันแพงกันเด้อถามเด้อกุ้งเด้ออยู่กับผัวมึงเด้อว่ะ มันเลยว่าเอ้ยเฮาสิไปใส่เฮาก็อยู่นี่แหละป้าว่าซั่น ใส่ถุงข้าวสารเพียงนี่แหละเสื้อยืด
จะไม่ดู
ตาสดใสยิ้มแย้มแจ่มใส
อืม
แล้วบุดนึง แล้วถามมันไปเฮ็ดงานบ่ ย่างไปข่อยไปเฮ็ดงานกันเลยเฮ้ยว่ะ แล้วอีกุ้งเลยจักย่างไปทางใดแล้วไปย่างไปขึ้นรถนำอันรถจักร มอเตอร์ไซค์นำเขาหั่นนะแม่ ผู้ชายมาหับเอามันนะ
อืม
เขาบ่ฮู้ว่าเป็นไผผู้ชายผู้นั้นนะ
อืม
มาเอามันนะ พระเจ้าเห็นบ่ พากันนำหามีเจ้านำได
อืม
นำหาอีกุ้ง ไปแม่นำหาอีกุ้งนี่บ่น่ะบ่เห็นมันนี่นำหามันไป จะมันไปขึ้นรถจักรนำไผเลยแวบเดียวหนูก็เห็นมันแผลพางๆตา แล้วมาถามมันข้างเฮือนเตียงทองนั้น
อืม
เห็นบ่แม่ยิงโตจ่อยๆน้อยๆหั่นดอกว่าซั่นโอ้ยข่อยเห็นเราขึ้นรถจักรไปนำเขาแล้วไปแล้วว่ะ ไปนำแล้วพากันไปนำฝนก็ตกอ้าวอ้าวฝนแห้งแห้งฝนน่ะแม่
อืม ในมันต้มกินเด้อสัว ต้มจะมาหนึ่งเผาเด้อ
ไปแล้วไปนำเจ้าเป็นคนขับรถจักรขี่รถนำอีกุ้ง
เด้อหนึ่งเขาเสาต้มเลยเด้อ
อืม
กินมาหมดหนึ่ง อืม
ขี่แล้วเจ้าก็ ขี่หาลงตะคุมมันเจ้าน่ะก็ได้
อืม
อีแม่เจ้าลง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 ว่าจอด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 ขี่แนวใดนี่ลงใต้ตะคุม
ทุกมื้อนี่เราผันเป็นเรื่องเป็นราวกันไปแล้ว
แล้วบัดนี้หันข่อยสิขี่เองเหมือนเจ้าซ้อนบ่
อืม
ขี่ไปสิไปนำอีกุ้งหั้นนะ รถก็คือว่าปั่นนะก็คือว่าซ่านะก็ขับนะก็คือว่าซ่าจนว่าตีนอยากยุ่งไปรถจักรฮะ
ค่อยกระพันจะขี่รถจักร
ขี่แล้วบัดนี้หันบิดไปบิดมาน่ะเขารถมันคืออยากหลุดอยู่แหละคือรถห้างเอาไปเอามาบัดนี้
บืนบืนกับคือบ่เห็นไวรถนั่นก็ได้
บืนได้แล้วก็คือว่าซ่า ซ่าแล้วเฮ็ดได้สิทันเอามันไปไกลเลยบัดนี้
ค่อยกระพันนั่นแหละ แล้วพันไปใส่เมื่อคืนพันขี่รถจักร
แล้วก็เลยบ่เห็นมันเลยอีกุ้งนะ
อืม
บักตาทำจังว่าไห้เอาแท้เอาว่าบัดนี้ในความพันได้นี่นะ
อืม
นำซอยเฮาแน่นำเมียซอยเฮาแน่เห็นป่ะ นำได้บอกเบิ่งก็นำ ฝนตกแห้งอะไรรอฝนน่ะก็ ฝนมาแต่ทางใด บุตกบุตเช้าเด้อฝนนั่นก็ได้
อืม
ความผ่านน่ะ มันหน้าตามันสดใสมันงามเลยแม่
อืม
ในความพันนะงามงามเด้
ดังเป็นอะไรวิ่งบ้าง
เขาติดอันนั้นแม่ติด
มันได้วิ
เขาจะติดอันนั้นใส่เลย
มันบ่พุ่งแม่มันบ่งาม
เด้อมันซ่ามันก็ หัวลูกชายมันต่ำ
ไปฮอดหมอ
อุ้มนั่นนี่แหละอุ้มมันทางหน้าสิ
หมอได้แปลง
หัวมันขึ้นนะ
หมอได้แปลงซาวนี่เจอเด็ก2 บาท
เขาข่มให้เฮามันเจ็บแท้ว่ะ
อืม
เขาแนวเพิ่นนี่ยังแว่นแล้วว่ามันเบี้ยว เขาเอาไม้มาแทกเบิ่งเลยมันในเขตนิดนึงก่อนเราจะเข้าไปเนี่ยอีกรอบนึงอะเล็กนี่ให้มันซื่อ
เออเอานี่นี่
เจ้าระวังที่สุดเด้อกับลูกมันถึกมือมันแกงมันแกงพี่หัวมันขึ้นสิเด้อเต้าดังอ่ะ
เออพอดีที่เขาทางตัวนี้บวมนี่เห็นบ่
เรือไข่เนี่ย
ตัวนี้มันพังเด้มันแหลมมาพี่น้อง
อืม
วางนี่ก็กระดูกได้ไหม
เดี๋ยวยาได้เขาสิบอก
กระดูกตัวนี้ ในปลายมันนี่
มันให้กระดามันเจ้าอย่าไปสนใจกับมัน แล้วมันก็พูดว่าเออแม่กูสนใจกับกูแล้วมันก็บ่แอบ
ถ้าเขาเอาหัวใจแล้วผมตัวน้อย พันให้นางกุ้งพี่น้องดู ก่อนเพิ่นสิเสียนะกับพี่น้อง
คมนะวะ
ก่อนเพิ่นสิเสียก็เคยพันเห็นเพิ่นเถื่อหนึ่ง เถื่อที่สองน่ะนี่ก่อนเพิ่นสิเสียนะก็พันว่าเพิ่น
อ่ะคลิปนี้กับแม่หมอนลาเด้อพี่น้องเด้อ บายโอเค
แม่หมอนตัดบทแหละ
อืม